คลิปนี้เรามาอัปเดตเมาส์เกมมิ่งรุ่นใหม่ประจำเดือนกรกฎาคม ถ้าใครกำลังหาเมาส์เล่นเกมดีๆสักตัวเฟสส่องมาให้แล้ว และราคาเริ่มต้นหลักร้อยถึงงบสุลต่าน จะน่าสนใจแค่ไหนเราไปรับชมแต่ละอันดับกันได้เลยค่ะ
ขอเวลา 10 วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye
มาเริ่มกันที่รุ่นแรกกับ Ninjutso Sora V2 เปิดราคามาที่ 3,990 บาท เดี๋ยวมาดูกันว่า V2 นี้ถูกอัปเกรดอะไรมาบ้าง แน่ๆก็จะเป็นเรื่องของการดีไซน์ค่ะ ที่จะรองรับการจับให้สบายมากขึ้น เพิ่มอิสระในการจับมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าจับต่างๆ เรื่องรูปทรงท้ายเมาส์อันนี้ค่อนข้างเปลี่ยนนะคะ ถ้าเกิดใครมี Sora V1 หรือว่า 4K อยู่แล้วอยากอัปเกรดมาเป็นตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ ส่วนต่อมานั่นคือเรื่องของน้ำหนักเมาส์นะคะ รุ่นนี้เหลือเพียงแค่ 39 กรัมเท่านั้น เพราะวัสดุเมาส์เปลี่ยนมาใช้เป็นโพลีคาร์บอเนตแล้วก็ไม่ได้มีการเจาะรูใดๆ แต่น้ำหนักเมาส์ถือว่าเบามากๆเลยทุกคน ในฝั่งของเซ็นเซอร์ยังใช้เป็น PixArt 3395 อยู่นะคะ แต่ว่าจะมีพวก Nordic Chip ต่างๆ ที่ทำให้การใช้งานเนี่ยเสถียรมากขึ้น รวมไปถึงว่าเรื่องของ polling rate ค่ะ ตอนนี้ที่วางจำหน่ายอยู่จะยังรองรับแค่ 1,000 เฮิรตซ์แต่ในอนาคตจะมีการถูกอัปเกรดเฟิร์มแวร์เป็น 4,000 เฮิรตซ์แล้วก็ยังสามารถซื้อ dongle เพิ่มให้รองรับ 8,000 เฮิรตซ์ได้อีกด้วย จากการใช้งานจริงของเฟซนะคะ มีอีกหนึ่งจุดที่ชอบมากๆ ก็คือเรื่องของการปรับแต่งโปรแกรมต่างๆ ตัวนี้สามารถใช้งานผ่านเว็บไซต์ได้เลยค่ะ ชื่อว่า Ninja Force ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์ให้ยุ่งยาก แค่กดเข้าเว็บไซต์แล้วก็ setting ได้ตามใจเลย หากใครที่รอคอยเมาส์จากแบรนด์ Ninjutso นะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้วที่ร้านไม้มอสในราคา 3,990 บาทค่ะ มีรับประกันให้ด้วย 1 ปี หวังว่าทุกคนจะชอบตัวนี้เหมือนกับเฟชกันนะคะ รุ่นที่ 2 กับ Redragon M916 Pro King สำหรับเมาส์รุ่นนี้ค่ะเฟชจะมาแนะนำเป็นรุ่น 4,000 เฮิรตซ์นะทุกคน เพราะว่าราคาอยู่เพียงแค่ 1,890 บาท และสเปคการใช้งานอะไรค่อนข้างดีด้วย ซึ่งแน่นอนว่าช่องเฟซทำรีวิวแบบคลิปเต็มไว้เรียบร้อยค่ะ ถ้าเกิดคุณโดนตกก็สามารถไปดูรีวิวเต็มๆกันได้ มาดูเรื่องของความน่าใช้แรกก็จะเป็นเรื่องของรูปทรงนะคะ Redragon M916 เนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกับ Razer Viper Mini แต่ช่วงท้ายจะมีความสูงขึ้นกว่าหน่อย รวมไปถึงความกว้างของเมาส์อาจจะกว้างกว่าหลักมิลนะคะ และด้วยราคา 1,890 บาทเนี่ย เพื่อนๆ ก็จะได้เซ็นเซอร์เป็น PixArt 3395 ค่ะ Polling Rate รองรับ 4,000 เฮิรตซ์ไม่ต้องซื้อ dongle เพิ่มมีแถมมาให้ในกล่อง และโหมดการใช้งานไร้สาย มีทั้ง wireless แล้วก็บลูทูธเลย เสียบสายก็ใช้งานได้นะ ลืมบอก ในฝั่งของน้ำหนักเมาส์ค่ะ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างเบามากๆนะ ประมาณ 49-50 กรัมเท่านั้น ถ้าเทียบใน rate ราคานี้เนี่ยเขาก็อาจจะอยู่กันที่ประมาณ 55 52 ตัวนี้ให้มาแบบเคลมเลย 49 กรัม น่าสนใจสุดๆ ถ้าเกิดใครมีงบ 2,000 แล้วหาเมาส์ polling rate 4,000 Hz อยู่รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บไปไว้ในใจค่ะ ก็ลองไปดูรีวิวเต็มๆกันได้ หรือว่าดูพิกัดสั่งซื้อใต้คลิปนั่นเอง มาต่อรุ่นที่ 3 กับ Ajazz AJ159P อีกหนึ่งเมาส์เกมมิ่งราคาไม่ถึงพัน แต่ได้ PixArt 3395 พร้อมกับแท่นชาร์จด้วย ซึ่งราคาค่าตัวของน้องอยู่ที่ 999 บาท สามารถใส่โค้ดลดอะไรเพิ่มเติมอาจจะเหลือ 950 นิดๆ ซึ่งก็ยังเป็นราคาที่น่าใช้อยู่ดี โดยทรงเมาส์รุ่นนี้เนี่ยจากที่เฟซลองเช็ครูปเช็คสเปคนะคะ แอบจะคล้ายๆกับเมาส์จากทาง Fantech ในรุ่น XD3 อะไรประมาณนั้น หรือว่าจากค่าย Pulsar แต่ราคาเข้าถึงได้ง่ายมากกว่า ส่วนจุดเด่นต่อมาก็คือตัวแท่นชาร์จค่ะ เราสามารถที่จะหยิบเมาส์เนี่ยไปวางปุ๊บ น้องก็จะชาร์จให้ รวมไปถึงเป็นตัว hub เอาไว้เสียบ wireless 2.4 GHz ด้วยนะ และเรื่องของโหมดการเชื่อมต่อเนี่ย รุ่นนี้จะรองรับแบบเสียบสายด้วยนะคะ แล้วก็ wireless 2.4 GHz ในฝั่งของ polling rate จะได้เป็น 1,000 Hz แต่เอาจริงๆ 1,000 Hz เนี่ยเพียงพอกับคอมพิวเตอร์ของใครหลายๆ คนแล้ว ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นสาย e-sport อะไรมาก หรือว่าโฟกัสอะไรมาก เป็นค่าที่เพียงพอแล้วค่ะ ถ้าหากใครสนใจ Ajazz AJ159P เนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้แล้ว เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิป ราคาดีมาก 900 กว่าบาท และรุ่นที่ 4 FANTECH XD3 V3 8K เขาแอบเปิดตัวมาอย่างเงียบๆ แต่ว่าสเปคด้านในจัดหนักจัดเต็มสำหรับซีรีส์ XD3 เนี่ยก็ถูกพัฒนามาเรื่อยๆ ค่ะ จนตอนนี้เป็น V3 และรองรับ 8,000 Hz เรียบร้อย ถ้าถามว่าต่างจาก XD3 V3 ที่เฟซเคยรีวิวไปมากน้อยแค่ไหนเนาะก็จะมีเรื่องของสีสันที่ปรับมาเป็นโทนดำล้วนขาวล้วนดูมินิมอลมากขึ้น ในฝั่งของเซนเซอร์ยังเป็นตัว PixArt 3395 อยู่ค่ะ แต่ว่าชิปเซ็ตจะใช้เป็น Nordic 52840 ที่รองรับ polling rate 8,000 Hz ส่วนรูปทรงเมาส์เนี่ยจะคล้ายกับรุ่น Fantech Helios 2 Pro นะคะ จะเป็นเมาส์ทรง balance ซึ่งการใช้งานก็จะเหมาะกับการจับไม่ว่าจะเป็น claw grip หรือว่า palm ก็ได้ถ้าเกิดใครมือเล็กนั่นเอง และในส่วนของราคาอาจจะมีการขยับขึ้นมานิดนึงตามสเปคที่เขาใส่มาให้ค่ะ อยู่ที่ 3,590 บาท ยังสามารถใส่โค้ดลดอื่นๆ ลดเพิ่มเข้าไปได้อีกด้วย เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจ มาต่อกับตัวตึง WLMouse Beast X Max เมาส์เกมมิ่งที่ยัดสเปคมาให้อย่างโหดเลยค่ะ แล้วก็ราคาถือว่าต้องสุลต่านนิดนึงอยู่ที่ 5,490 บาท จนไปถึง 6,190 บาท มีรับประกันให้ 1 ปี ซึ่งเมาส์รุ่นนี้ใส่สเปคหน้าตามาให้แบบน่าใช้สุดๆ ซึ่งเพื่อนๆจะได้เป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง PixArt Pol 3950 HS ที่รองรับ polling rate มากถึง 8,000 Hz แล้วก็ dongle เนี่ยเขามีแถมมาให้แล้วในกล่องนะคะ ซึ่งตัวเซ็นเซอร์ใหม่เนี่ย เอาจริงๆด้วยรูปทรงเมาส์อยู่แล้ว การใช้งานค่อนข้างจะสู้ Final Mouse ได้เลยนะ แต่หลักๆคนที่ชอบเมาส์ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของรูปทรงการจับที่เหมาะกับการจับแบบ fingertip หรือว่าแบบคอที่ควบคุมง่ายๆ แล้วก็น้ำหนักเมาส์เบาอยู่เพียงแค่ 42 กรัมเท่านั้น ส่วนตัวเฟสเองก็มี WLMouse Beast X เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นเก่า ใช้งานค่อนข้างดีเลย แต่ติดตรงที่แบตเตอรี่มันหมดไวนิดนึง รวมไปถึงว่าตัวนี้รองรับ polling rate ที่สูงมากขึ้น ก็อาจจะแบตหมดง่ายมากกว่าเดิม มั้ง แต่ถ้าเกิดใครที่ลองใช้เมาส์แบบ Logitech มาแล้วเจ้าอี้แล้วอยากหาอะไรใหม่ๆนะคะ ตัวนี้น่าสนใจมาก ไว้ถ้ามีโอกาสจะมาทำคลิปรีวิวให้ดูกัน แล้วก็พิกัดสั่งซื้ออยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะ และรุ่นสุดท้ายของเรากับ ROG Keris II Ace Fresh เองก็เพิ่งลงรีวิวไปแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายในไทยแล้ว ในราคา 5,990 บาทนั่นเองสำหรับรุ่นนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเซ็นเซอร์มาใหม่ค่ะ เป็น ROG M Point Pro ที่ในแง่การใช้งานเนี่ย โอ้โห ดีมากขึ้น นิ่งมากขึ้นนะคะ โดย polling rate ที่รองรับสูงสุดนะ อยู่ถึง 8,000 Hz เลยในโหมดเสียบสาย แล้วก็ยังสามารถใช้ ROG Polling Rate Booster เนี่ย ควบคู่กันก็จะรองรับเป็น polling rate 4,000 Hz นั่นเองค่ะ ส่วนในฝั่งของรูปทรงนะคะ เมาส์รุ่นนี้เอาจริงค่อนข้างใกล้เคียงกับ Zowie EC2 CW หรือว่าตัว Pulsar X Lite V3 Medium มาก ๆ ถ้าหากใครเล็ง 2 ตัวนั้นอยู่แล้วแต่อยากได้สเปคที่ Advanced มากขึ้น ตัวนี้เกิดมาเพื่อข้าเลยค่ะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ ลองเข้าไปดูรีวิวเต็มๆกันได้ในช่องของ Fresh หรือจะดูที่พิกัดสั่งซื้อใต้คลิปเฟซแปะไว้ให้เรียบร้อยค่ะ และนี่จะเป็นเมาส์เกมมิ่งทั้งหมดที่ Fresh มาอัปเดตให้ในเดือนกรกฎาคมมีถึง 6 รุ่นด้วยกัน แต่หลังจากคลิปนี้ปล่อยเนี่ยอาจจะมีรุ่นอื่นๆออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวไว้ในเดือนหน้าเรามาอัปเดตให้ฟังกันใหม่เนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบช่วงนี้ที่เฟซเพิ่มเข้ามาสำหรับสายเมาส์เกมมิ่งมากขึ้น ใครอยากแนะนำอะไรหรือพูดคุยอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย